แซลมอนทอดชีส ยำแซลมอนไข่กุ้ง
สิได้กินไหมน้อ อือหือ
อือหือ
ปีปีเชื่อเรื่องอาหารเจ็ดปีปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู
<laughs>
แซลมอนทอดชีสกับยำแซลมอนไข่กุ้ง
มันจะเลี่ยนแค่ไหนกันเชียว
โอ้ยคุณ
<laughs>
มันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังหาปลาแซลมอนอยู่นะครับ
วัตถุดิบน้อยแต่จ่ายหนัก
<laughs>
Fresh mozzarella ไข่จุ้ง กล้วยหอมอะโวคาโด ได้มาแล้วค่ะหลังจากที่เขาไป
ดูมาว่าจะกดผ่านแอปแล้วก็ซื้อร้านไหนดี
เอ่อ ได้มาแล้วได้ที่เนี่ยแหละค่ะ
เนื้อสวยมากครับผม แล้วก็เขามีแล่หนังให้ด้วย
เชื่อไหมว่าที่เอาไปอ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่าเลยกับจินตนาการที่
ที่คิดไว้
อยากจะทำไว้
อืม เราไปจ่ายตังค์ก่อนครับผม
ขนมมันอยู่ข้างหลังแล้วเราจะพลาดได้ไงใช่ไหม กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วครับผม
โอเค
เปิดประตูแมว เฮ้ยประมาณกล่องนี่
เป็นไงล่ะไม่ยอมทิ้งไง ซุกอย่างดี
เอาไว้บังนี่ไงเวลาทอด
เอาบังอะไร ช่างสรรหาข้ออ้าง
เปิดประตูแมว เมนูวันนี้บอกเลยว่ายังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
เห็นเห็นเห็นไหมล่ะ
อ๋อ เห็นมาแล้วนะครับ มีคนทำเยอะเลย <laughs> แซลมอนหนึ่งกิโลของเรานะ
เดี๋ยวหนูจะเอาหนังซับทิชชู่ก่อนเรามีประสบการณ์มาแล้ว
กับการทอดหนังปลาแซลมอนแล้ว
ทรมาน
อืม ไม่ได้ร้อนนะ
ต้อง
กระเด็น
กระเด็น
แซลมอน อืม
เอาแบบไม่ให้เหลือเศษน้ำไปเลย
มา
เฮ้ยกำลังคิดว่าจะทำอะไรก่อนดีนะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็นแผ่นยาวก่อน
อ๋อ จะคุมด้านนี้ใช่ไหมที่เป็นเส้นๆไป
เป็นอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่ไม่ใช้เยอะประมาณนี้แล้วกัน
อ๋อ
คิดว่าน่าจะพอ
อืม
คิดคิดว่าน่าจะพอมั้งประมาณนี้
โอ้โห สวยมากเลยอะ ถ้ากินซาซิมิคือเยี่ยมเลย
เอ้ยประมาณนี้พอไหม ไม่พอแน่เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ เต่าคนละครึ่งอย่างนี้นะ
อืม
อือหือสวยมาก
อืมสวยงามเลย สวย มะละกอก้อนนะครับ เสร็จแล้วโอเค
ขอบคุณค่ะ เต้นๆประมาณนี้
มันจะเป็นก้อนกลมๆในน้ำเกลือ
อุ้ย อุ้ย
เข้าปลาไปปะละ
เห็นไหมพี่ก็ทำพลาดเหมือนกันแหละ
อ้าวไม่ได้ record เหรอ
อ้าวพี่บีไม่ได้กดเหรอคะ
อืม
ตรงไหนอะ
ทุกคนครับเมื่อกี้นี้กล้องลืมกดอัดนะครับเราจะใช้มอสซาเรลล่าอันนี้เอาไปเวฟให้มันละลายติดกันนะครับ
แต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่แค่ให้พอเป็นทรงให้น้องเขาอยู่ด้วยกันก็พอละ อุ้ยท้องร้อง
หิวแล้ว
อุ้ยร้องแรงด้วยร้องร้องแรงเอานะเกือบไม่พอ
โอ้โห สงสัยว่าจะ
จะต้องอาจจะต้องผสมแป้งแป้งสาลีอ่ะ
เหรอ
ใช่ใช่โอเคอันนี้คือซุยเลยนะคะทุกคนให้ให้ทั่วน้องเอาล่ะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เรามาลุ้นกันว่ามันจะเสียไหม นี่น้องเหนียวแล้ว มาดูที่ความหวังของนัทโต้งว่าน้องเขายังคงกลมอยู่ไหม อุ้ยดูดิทุกคนน่ารักไหม
นี่เหมือนก้อนหมูสับใหญ่อะ
<laughs> เดี๋ยวหนูไปให้เขาเซ็ตตัวในตู้เย็นก่อน
ได้ ก็คือจะใส่มายองเนสปึ๊บ
อืมแล้วหนูจะเพิ่มเติมด้วยการใส่ถั่วแระลงไปด้วย
อ่าใส่มายอง ต่อมานี่คือไข่กุ้งนะครับวันนี้ เอาเลย อือหือ ขอแล้วนะ
อืม
อือหือแดงแป๊ด
ยังแดงไม่สาแก่ใจหนู แดงไหม
ยำเสร็จเรียบร้อยครับทั้งสองอย่างต่อมาคือขั้นตอนการทอด
พอแล้ว เฮ้ย
นี่ดูดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เชฟหนูกลัวมากเลยว่ามันจะแบบ
เอาเลยลงไข่เลยเร็วๆน้ำมันร้อนแล้วครับผม เฮ้ยสวยเยี่ยม ย้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สิได้กินไหมเนาะน้องต้องแตกนะเลยอย่าแตกนะเขาร้อง เอ้ยงัดออกมาไงดีเฮ้ยช้อนตูดช้อนตูด เอานะ
น้ำมันเลย
เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น อุ้ยสวยสวยสวย
อุ้ยหอม
หอมด้วย อ๋อมันอยู่ตัวแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเอาเลย
ใช่ครับจริงๆมันอยู่ตัวแล้วนะ
อุ้ยเยี่ยมเลยตอนแรกนึกว่าจะแตก
เฮ้ยมันสุกอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมันเยอะ
เยิ้ม
ไม่แตกครับ
นี่นะทุกคนอุ้ยอุ้ย
โอ้ย ยืดเลยอะ แล้วไม่ได้มีมันฝรั่งคุมเหมือนคนอื่นเขานะ
หึ อืม
อืม อร่อย หูย ปิดไว้ปิดไว้
เอ้า
เร็วแซลมอนตรงนี้สุก วุ้นเหรอไปเวียดน้ำอยู่เลย โอ้ย
อืม
ชิ้นนี้นะ
อืม เอาแรก อ่ะ
จะ
เฮ้ย
มันเอาของไออันนั้นมาด้วย เรียกินี่นะ
หนึ่งสองสาม อืม
อือหือ
อือหือ อือหือ อืม
อืม
อือหือ
อร่อยลวกลิ้นครับเมนูนี้
อืมหนูต่อเลยนะ
อืม
หนูแมวแซลมอนสดแล้วหนูทิ้งเขาแล้ว <laughs> เขาไม่ไม่ให้ความร่วมมือหนึ่งสองสาม
อืม
อืม
อือหือ
อืม อืม อืม
ทุกคนครับอร่อยมาก
เยี่ยมเลย ชีสมันนิ่มมากอ่ะ
อืมโหควันยังขึ้นอยู่เลยร้อนๆอยู่เลย นี่นิ้วข้างซ้ายไม่รู้สึกแล้ว ชาไปหมด
เขาให้มาเยอะไหม
เดี๋ยว
ติดใจ
อืม คือต้องบอกว่าชิ้นนี้ถ้าทำปุ๊บแล้วกินเลยนะ
โอ้โหมันสุดยอดเลย
อร่อยเลยเอานะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ยืดไหมครับยืดไหมครับ
ทำไมของบีน้อยจัง
หัวร้อน
คนกลัวร้อนเราไม่กล้าจิก
แล้ว แล้วไม่
<laughs> ดูดิ
<laughs>
หนึ่งสองสาม อือหือ
อือหือ
อืออือ
อร่อยมากครับทุกคน ซอสอร่อยไหม
อร่อย แอบเติมเพิ่ม
อร่อย
ใช่
แต่
มันไม่แรงอ่ะอือหือ
อืม อร่อยถูกใจเลย
เพิ่งเคยกินชีสทอดที่แบบร้อนอยู่อ่ะ <laughs> ปกติไปซื้อหรืออะไรมันไม่ค่อยละ
ส่วนใหญ่มาแบบตึงๆมาแล้วอ่ะ
อืม
นี่นะครับ เป็นไงครับอ่ะ วิธีการกินเนี่ยเราจะตักกินกันนี้ ของเราต้องตักด้วยนี่
โอ้ยอร่อย
นี่
หนึ่งสองสาม
อืม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยนะครับ แผ่แว่
แผ่แว่แปลว่าอะไร
เผื่อว่า
ไม่แผ่เฮ้ย คุณจะลองเหรอ
ลองหน่อยว่ามันขนาดไหนกันเชียวฮู
ไปเจอเพจเพจหนึ่งเขาบอกว่าหน้าตาแผ่แว่แปลว่าหน้าตาเธอน่ารักจัง แล้วหนูเชื่อไปแล้วอะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าแผ่แว่คืออะไรอะไม่รู้อะ
อืม
อือหือ นี่นะข้าวถ้าหนุ่มมันตัวจริงอะก็มีข้าว
ถ้าปีปีตัวจริงเนี่ย ต้องไม่มีผัก ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
อืม อร่อยมาก ปลานุ่มซอสอร่อย โหดีมากเลยอะ มันเป็น feeling ที่ดีมากเลยนะทุกคนปลาแซลมอนที่เป็นซาซิมิใช่ไหม แล้วหนังปลาแซลมอนที่ทอดกรอบอะ texture เยี่ยมมาก ที่เราเรียกว่ายำอ่ะ
เหมือนซอสไข่กุ้งแต่เป็นเนื้อแซลมอน
ใช่นวลนวลโอ้โหแล้วของมีมีเผ็ดมาก
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ด
ไม่เผ็ด
อันไหนคืออันหลักอ่ะ
อันนี้น่ารักดีจะไปลืมน้องเขาได้ไงอ่ะ
เอาก็ โอ้ยกินแล้วนะครับ
จริงๆวันนี้เราตีกันนะนะ
อืม
ตีกันจริงจัง นั่งคุยกันจนฟ้ามืดเลยที่มืดนี่ไม่ใช่อะไรนั่งคุยกันประมาณว่าเราไม่รู้ตัวเราต่างคนทำกันไม่รู้ตัวว่าเผลอทำอะไรแบบนั้นออกไปเผลอขึ้น
ที่ไม่ดี
ใช่สมมุติเผลอขึ้นเสียงหรือเผลอหงุดหงิดใส่ไม่รู้ตัวจริงๆนะคนทำอ่ะไม่รู้แต่คนโดนนะรู้เหมือนช่วงหลังเนี่ยหนูมีหงุดหงิดใส่ป๊าป๊าบ่อยแล้วหนูไม่รู้หนูบอกว่าป๊าป๊ารู้ไหมว่าป๊าป๊าเผลอหงุดหงิดใส่หนู
อืม
ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าไม่ทำหนูก็บอกว่าหนูเป็นคนโดนหนูรู้แล้วหนูก็เลยถามว่าอ่ะแล้วหนูอ่ะหงุดหงิดใส่ป๊าป๊าไหมช่วงนี้ป๊าป๊าบอกว่าใช่เหมือนว่ามิมีก็ไม่รู้ตัว
อืม อืม
แล้วหนูมีก็เป็นซุ่มซ่ามชอบทำอะไรแบบไม่เรียบร้อยเขาก็จะแบบดุเยอะจนทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมิมีแบบมีข้อเสียเยอะหรออะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าไปบอกว่าอะไรนะ <laughs> เนอะใช่
ใช่ <laughs> มันเป็นข้อผิดพลาดมากกว่าอ่าไม่ใช่ข้อเสียที่เป็นการกระทำการกระทำมันตั้งใจไง
อืม
เออ
อาหารเลยมีดอยู่ไหนหยิบมีดมา
อยู่ข้างล่าง ควันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม อือหือ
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 ร้อน อร่อย แต่ร้อนไปหน่อย
หนูกินนำแล้วนะ
อืม
ในวีค่อยเติม
อื้อหือ ร้อนควันขึ้นอ่ะทุกคน อืม เอาละครับ
ปีบีเชื่อเรื่องอาหารเจ็ดปีปะ
เออ
คู่รักที่คบกัน
อืม เจ็ดปี
อืม
รู้จักคู่
ปีบีถือคติ <coughs> ดีชั่วอยู่ที่คนทำใช่ไหม
ใช่ครับ มันอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆ
แล้วเผ็ดแล้วคุณกินทำไมอะโต้ง
กินอย่างบ้าคลั่ง ไป ฝากช่องหน่อย
ฝากทุกคนกดติดตามหรือกด subscribe ให้กับช่องนัทโต้งนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
คลิปหน้าจะเป็นคลิปอาหารที่ถ่ายครั้งสุดท้ายที่ห้องนี้แล้วนะ
อืม
ใจหายนิดๆ แต่ทุกอย่างก็ต้องเดินต่อไปค่ะ ไว้เจอกันนะคะ